ต้มหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้สิแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้สด แกงไหลแบบลาวๆ ค่ะ แกงใส่เห็ด ใส่เห็ดฟาง วันนี้จะแกงใส่เห็ดฟาง ไม่ต้องเป็นฟอง ต้มเคี่ยวให้มันหายขมก่อนค่ะ จั่งสิแกง หน้านี้หน้าหน่อไม้ออก หน่อไม้หลาย มีหน่อไม้สดกิน แต่ก็ซื้อล่ะค่ะ บ่ได้ไปสับเองดอก บ่คืออยู่บ้านนอก บ้านนอกเฮามีต้นมีกอ นี่ก็ซื้อเอง แกงใส่ใบแมงลัก แล้วก็ใส่เห็ดเฟียงค่ะ อันนี้ล้างแล้ว เดี๋ยวสิซอย สิหั่นแกง ขนมเทียนซื้อมาก็บ่มีคนกิน ขนมเทียน ขนมเข่ง ขนมเข่ง ชุบแป้งทอดแซ่บเนาะ น้ำยานางเขียวอือเลย แกงเปอะ แกงลาวแบบแกงเปอะ แกงลาวก็แม่น แกงเปอะก็แม่นเนาะค่ะ เพราะว่าแกงเปอะนี่มันต้องใส่หลายอย่าง ใส่บวบ ใส่ฟักทอง พวกแกงเปอะ อันนี้แกงหน่อไม้แบบบ้านเฮาธรรมดา ใส่เห็ดเฟียง นึ่งข้าวเหนียวด้วย นึ่งข้าวเหนียวกินไก่ย่าง แกงหน่อไม้ แกงลาวค่ะ นี่ แกงหน่อไม้ใส่น้ำปลาร้านัวๆ ค่ะ ขาดบ่ได้คือน้ำปลาร้านี่ล่ะ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟาง ใส่น้ำปลาร้า ใส่เห็ดฟาง หอมหอมชะอม แกงหน่อไม้ ใส่ชะอม ใส่ใบแมงลัก แกงแบบบ้านเฮาค่ะ แกงใส่น้ำปลาร้า แซ่บๆ นัวๆ นึ่งข้าวเหนียวพร้อม นึ่งนัว หวดข้าวเหนียวคือเก่า ตามด้วยไก่ย่างสองโตมื้อนี้ เมนูวันหยุดอีกแล้ว แกงหน่อไม้ใส่น้ำปลาร้า แซ่บๆ นัวๆ เสร็จแล้วค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใบมังลักกับชะอมนี่เฮาเอาลงแล้วปิดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเอาไว้ดนนี่มันสิสีมันสิซีดสิดำแฮงเนาะ เฮาก็ต้องกินแบบเอาลงแล้วกินเลย คือคล้ายๆกับผักกระเฉด เวลาเฮาแกง เฮาเอาลงแล้วเฮาก็ปิดเตาเลย จบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ